สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ในแมป เป็นเกมแต่งตัวนะคะทุกคนมาเข้ามาในเกมแล้วค่ะใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมกดกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ มาเลือกทรงผมกันนะคะ แล้วก็จะมาทรงผมที่น่ารักมากๆที่เกิด คุณสามารถเลือกได้เลยลองไปโหลดกันมาดูนะคะใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์ของตัวเองก็ไม่เป็นอะไร แค่เตือนไว้ก่อนเผื่อใครอยากโหลดกรุณาโหลดได้เลยนะคะ โอเคค่ะได้ผมตรงนี้แล้วเราไปแต่งสีกันค่ะ ก็คือไม่มีใครสีเหมือนเราเลยก็จะแต่งเป็นสีชมพูค่ะ ชมพูหรือเขียวก็ได้เราจะเป็นแม่นางสิริวัล มาแต่งเป็นสีเขียวนะคะ โอเคค่ะไปแต่งลูกตากันก่อนเลยที่เราเหตุผลที่เราต้องแต่งก่อนนะคะเพราะว่า สิ่งที่ต้องคาดคิด ก็คือ ถ้าเกิดเราไม่รีบแต่ง เดี๋ยวก็ไม่แบบ ถ้าเกิดเราไม่รีบแต่งอะไรบางอย่างที่เกิดที่บอกเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วเวลามันก็จะหมดด้วยเวลาเหลือแค่นี้เอง ดูดิแต่ละคนคือสี ไม่เหมือนกันเลย มันมีกฎด้วยนะ มันกฎก็คือกฎอ่ะ ก็คือต้องทำตาม ว้าย ดูกฎไม่ใช่กูนะคะกฎนะคะกฎกติกาอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือชุดที่เราจะต้อง ใส่ไปนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันได้ อย่าลืมกดอันนั้นที่เราบอกไปด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วอุ้ยทำไมเพื่อนดู กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปแล้วเราก็จะ มีกำลังใจ มากๆขึ้น โอเคค่ะก็เอ้ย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  คลิปน่าจะมีอะไรลง YouTube ก็เดี๋ยวจะแอดไปนะคะ ดูด้วยนะ Can you ชุดตลกมาก เอาแต่ ไปหาหมวกหรือว่าอะไรก็ได้ใส่หัวกัน คือจะไปหาฝั่งนู้นหมด ก็ไม่มีเลย ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย ใจร้าย ชุดของฝั่งผู้ชายอยู่ไหนนะ อันนี้มันเป็นหมวกเราสามเราไม่สามารถที่จะมีใครเข้าไปได้ นอกจาก เนี่ยแมปเนี่ยไม่มีใครเข้าไปได้ มีแต่พุตเตอร์ที่เข้าไปได้ก็คือมี จี เอส บูจู แล้วก็จิมมารี จิงลิส กับบูเตอร์ ที่เข้าสามารถเข้าไป ได้ ไม่แต่งตัวของอีผู้ชาย มึงแต่งตัวตรงไหนคะ หนึ่ง หนึ่งแต่งตัวตรงไหนหนึ่งหนึ่ง เวลาแล้ว หนึ่งนะคะ ไม่ใช่มึงนะ หนึ่ง มามารอดูกันระหว่างใคร ในคลิปหน้าจะลงรีวิวน้องแมว อุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยมากเลยหนึ่งใช่หนึ่งปะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่พี่ เอ้าหนึ่ง
หนึ่งเหรอ
ใช่พี่หนึ่งเป็นตัวนั้นน่ะ
หนึ่งหนึ่งเห็นพี่ปะ
หนึ่งเห็นนี่พี่นี่พี่บูมพี่บูมเมื่อกี้พี่บูม พี่บูมอ่ะ
สวัสดีค่ะ บูมนะคะ
อ้าวบูม อ้าวพี่บูมพี่บูมเล่นแบบนี้แล้วเหรอ
เอาเล่นแบบนี้ก็หมดเลยแล้วเนี่ยสามคนเลย หนึ่งบูม คะ คะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูตัวพี่ ตัวนี้ป่ะพี่ นี่ไหม ตัวนี้ป่ะพี่ใช่ตัวนี้ปะ ไม่ใช่ ตัวพี่เป็นผม เอ้ยไม่บอกดีกว่า บอกหน่อยดิ บอกหน่อยได้
ใช่ใช่บอกหน่อยดิ
จ้า ไม่จ้าขนมยังมีอยู่ เสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ ฉันน่าจะตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย แค่ยูก็นี่ไงตัวนี้ปะใช่นะคะ เราคือตัวนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มาใครอะ รู้ว่าเราไปอะ รู้ว่าในแบบนี้ไม่มีฉัน ไม่ต้องคิดว่าฉันจะทิ้งไป
พี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ พี่ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ จบนะ ไม่มีตัววิ่งจริงเฮ้ยทำไม ทำไมไอ้นั่นมันได้ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย
พี่พี่หนูได้ที่สอง
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปเล่นแบบใหม่วันไหนมาดูกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดนะคะ